สวัสดีครับอยู่กับคลิปนะครับช่องคนเดินทางวิถีไทยบ้านนะครับวันนี้พา มาเล่นสะพานบ้านท่าสวนยานะครับกับ เด็กน้อยนะครับ กับลูกกับหลานนะครับข้างหลัง มาเบิ่งบรรยากาศ น้ำนะครับสายน้ำลำสะแทด นะครับน้ำขึ้นย่างหลายเลยมื้อนี้ หลังจากเมื่อวานนะครับ บ่หลายปานนี้นะครับแล้วคลิปก้อนๆนี่ก็น้ำที่บ่หลาย แต่มามื้อนี้นะครับ น้ำขึ้นนะครับในรอบ ประมาณ5 ปี 6 ปีนะครับเพิ่งเห็น
อันนั้นคือรถที่เรามา
น้ำไหลครับบ่ นะ มากับเด็กน้อยนะครับ หลังจากยังก็
เอา เงี้ยงว่ะ
หลังจากผลพวงอย่างพายุโนอึลเขานะครับน้ำเต็มสะพานเลย
นั่นบอกคือกู
<laughs> น้ำเต็มสะพานเลยบ่เนอะ ย่างไหล มีมันทั้งไหนเลย
มันอยู่ใส่น้ำหามัน
นะครับฟังนี่ก็ จากน้ำหน่อยๆนะครับกลายเป็น น้ำเต็มฟังเลยพุ่น เพราะว่าคลิปก้อนๆนี่ บ่มีนะครับน้ำนี่ มาเมื่อนี้น้ำเต็มเลยครับวันนี้
บอสเอาของเหนียวติดดักแล้วผมช่วยดักลงไป
ว่ามันเรือขึ้นมายังนะปั๊บเรือบ่เนี่ย เรือขึ้น นั่นน่ะ
ขวานตาลก็คักนี่เดียว
ต้นตาลเลย
ขวานตาลมันอยู่ซื่อนี่ตอนนั้นมันลอยไป
โอ้ เออแม่นนะครับตอนคลิปก้อนๆมันไหนนั่นน้ำบ่ไหลปะนี่
น้ำไหลมันลอยไปน่ะอันนี้สิล้น
นี่สิล้นละเต็มเลย
ล่องตัวดีแม่น้ำสิได้เห็น ไม่แม่น้ำกระสับ
เอาปลาขึ้นมาตายตัวหนึ่งอยู่นี่
ปลาเน่า
ปลาเน่าแล้วนี่ ตัวบอกไง
เอามา ปลาอย่าง
ปลานิ้นขึ้นไป
พี่เปียกเปียกลงไหมเฮ้ยไปเอาจักรยาน เลี้ยงเอาจักรยานมาขี่เล่นพี่บ้าเป็นตะมวนว่ะ เฮ้ยมือมา
โอ้ย ปั๊บ
เขาบอกว่าเจ้าอยู่ไหน ว่ามีกระบะไม่เที่ย
นะครับเนี่ยเขาเจ้า ใส่นะครับแนวกลางแนวดักปลานะครับ ดักปลาไว้เดี๋ยวมื้อแลงจะมีโอกาสก็สิมาเบิ่งนำเขาเจ้าเพราะว่า น้ำก็มาน้ำไอ้
กันไป
นี่แหละครับเพราะว่าน้ำ
โอ้ หนีไปใส่
คูขาดมาเลยนี่
รถมันหนีเนี่ย
น้ำไหลก็เก่า เพราะว่าคลิปเมื่อวานนี่ผมมานี่แหละครับน้ำบ่ทันไหลแต่มื้อนี้ขึ้นมาขึ้นเดียวนะครับขึ้นเต็มแล้วก็ล้นนะครับ น้ำล้นจากนี่
กูหนี
มานี่เลยนี่
พ่อกูก็อยู่นี่แม่
ในช่วงนี้ หน้าฝน นะครับ ถ้าปกตินี่ช่วงน้ำฝนดีๆนะครับ น้ำอาจจะถึง น้ำถึงตรงนี้นะครับ มิมมา ไปมิมมา
หัวมัน
อ้าวมันมีท่วมบ่มีหลุมตกปลาบ่นี่
โอ้ย
ไป ยางไปเบิ่งตรงนั้น โอ้ยอย่าเล่นนะ ไปเปียกข้ามเปลี่ยนชุด เอาหายางเล่น เบิ่งบรรยากาศ เฮ็ดยังนี่เฮ็ดอันนั้นมั้งเฮ็ดไอ้ เฮ็ดยุคคา เฮ็ดยุคคา
อันนี้
เฮ็ดยุคคา อ๋อเบิ่งครับน้ำหลายปีบ่พอแบบนี้เนาะ
น่าจะไหล
เฮ้ยปลา โอ้ได้ปลาน้อยตัวนึง เจ๋งไป ไปรถไป ไปรถ เอาปลาขึ้นมาตายตัวนึงอยู่นี่ ปลาเน่าเลยนี่ ตัวบอกไง ตอนนี้เป็นนิ้นเลย โอ้ย ครับ นะครับ เขาเจ้า ใส่นะครับแนวกลางแนวดักปลานะครับ ดักปลาไว้เดี๋ยวมื้อแลงจะมีโอกาสก็สิมาเบิ่งนำเขาเจ้าเพราะว่า น้ำก็มาน้ำไอ้ นี่แหละครับเพราะว่าน้ำ หูขาดมาได้นี่ น้ำไหลก็เจ้า เพราะคลิปเมื่อวานนี่ผมมานี่นะครับน้ำบ่ทันไหลแต่มื้อนี้ขึ้นมาขึ้นเดียวนะครับขึ้นเป็น เต็มแล้วก็ล้นนะครับ น้ำล้นจากนี่ มานี่เลย